สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่างขวัญอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องนางแบบของเรานะคะ ต้องการให้ช่างขวัญช่วยตกแต่งทรงผมให้ใหม่นะคะ โดยที่วันนี้เราก็จะไม่เอาความยาวออกไปเยอะนะคะเนาะแต่ว่าเป็นการตกแต่งกรอบทรง แล้วก็สร้าง layer นะคะเล็กน้อยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็สไลด์ไล่ระดับกรอบหน้านะคะ โดยที่วันนี้ความยาวเนี่ยช่างขวัญเอาออกเพียงแค่ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ ในส่วนของด้านหลังเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยของเรานะ วันนี้นางแบบของเราเนี่ยมีลักษณะเส้นผมที่ค่อนข้างตรงเส้นเล็กนะคะ สังเกตดูได้จากในคลิปเนาะ อันนี้เป็นผมที่ยังไม่ได้เซ็ตนะคะ ถือว่าเป็นสาวผมตรงมากๆเลยนะ แล้วก็มีเนื้อผมที่อ่าไม่หนานะคะ เป็นเนื้อผมที่อ่าเอียงหรือว่าค่อนข้างไปทางบางเนาะ เป็นสาวผมบางนั่นเองนะคะ ส่วนตัวช่างขวัญแล้วเนาะ เวลาที่เราเจอเคสงานสาวผมตรง สาวผมบางเนี่ยช่างขวัญก็จะพยายาม ตัดให้มันเป็นปลายแบบปลายไม่แหลมนะคะ ด้วยการที่เราจะไม่ไม่ไม่สไลด์เอ่อเขาเรียกว่าไม่สไลด์ตรงปลายผมให้มันออกมาแหลมๆเนาะ เราจะแค่สร้างกรอบทรงให้มันเป็นตัว U มนๆหน่อยๆนะคะสำหรับเคสงานนี้นะ เพราะว่ามีหลายๆคนเลยนะคะที่ผมเหมือนนางแบบของเราเนาะ ผมค่อนข้างตรง แบนรีบติดหนังศีรษะนะคะ เป็นเนื้อผมแบบธรรมชาติเลยที่ตรงเหมือนผมยืดเลยนะ แต่ว่าไม่ได้ยืดนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อผมแบบเนี้ยช่างขวัญก็จะสร้างเป็นกรอบทรงตัว U หรือว่าตัว U มนๆนะคะ เสร็จแล้วช่างขวัญก็มาบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงก่อนที่เราจะเซตด้วยตัวหนีบนะคะ เนี่ยสังเกตว่าฐานทรงเนี่ยจะเป็นตัว U นะคะ แต่เป็น U มนๆเนาะ เวลาที่เราเอาในส่วนของผมด้านหน้ามาเนี่ยมันจะออกคล้ายๆตัว V นิดๆ แต่เวลาที่เราเอาผมในส่วนของด้านหน้ามาไว้ข้างหน้าเนี่ยด้านหลังก็จะเป็นตัว U ประมาณนี้นะคะ เมื่อเซตเสร็จแล้วช่างขวัญก็ยังคงบำรุงด้วยเซรั่มขวดสีม่วงอีกหนึ่งหยดนะคะ เซรั่มขวดสีม่วงเนี่ยหลายคนทักถามเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะคะ ขวดหนึ่งเนี่ยใช้ได้ประมาณเกือบๆสองเดือนเลยนะ ถ้าเราใส่แค่ก่อนเซตหลังเซตเนี่ยสองเดือนแน่นอนนะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่บำรุงผมในทุกๆวันเนี่ยอันเนี้ยใส่วันละหนึ่งหยดทุกๆวันเนี่ยเราก็จะใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งขวดเนี่ยเนาะ ปริมาณ สามสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ทรงนี้ก็เป็นอีกทรงหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาที่เราเซตอ่ะเราก็เซตด้านหน้าเนี่ยเป็นสวอนออกนิดนึงนะคะสำหรับสาวๆที่รูปหน้าเล็กๆนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้าง layer เพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเราเอาความยาวผมออกไปไม่เยอะนั่นเอง วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนางแบบคนสวยของเราด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้ช่างขวัญเนาะทำคลิปสั้นๆมาฝากทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะ สาวๆคนไหนที่ชื่นชอบทรงนี้นะคะ ก็สามารถตัดทรงนี้ได้เลย เวลาเซตเนี่ย ในส่วนของด้านหน้าเนี่ยเราก็หนีบปัดออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยก็หนีบงุ้มเข้า ใช้ตัวม้วนรอนก็ได้สำหรับสาวๆที่ผมบางนะคะ สังเกตว่าด้านหลังก็จะเป็นตัว U มนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างขวัญด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆ ต้อนรับเทศกาลวันตรุษจีนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับช่างขวัญได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ